เวิลด์แก๊ส วันเดอร์ฟูล เพิร์ล ครูซ
แต่ว่าความทุกข์อย่างครั้งที่ผ่านมาก็เป็นความทุกข์ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
เรื่องคุณพ่อเราคงไม่ได้ถามถึงรายละเอียดแล้วเพราะอยากให้แคทมีรอยยิ้มมากกว่า
ค่ะ ค่ะ <laughs>
รู้ว่าช่วงนั้นแย่มาก แต่ณขณะนี้ต้องบอกว่าลุกขึ้นยืนได้แล้วนะครับนะฮะมีวิธีอะไรในการทำใจหรือมองไปข้างหน้าให้ประสบความสำเร็จได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ <coughs> คือจนถึงทุกวันนี้บางวันแคทก็ร้องไห้
ครับ
อย่างแปลกมากเลยคือเมื่อไม่กี่วันนี้เองแคท ก็ถ่ายละครแล้วก็ ต้องเป็นพยาบาล
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือแคทแค่เห็น
ก็เลยไปนึกถึงคุณพ่ออีก
เข็มฉีดยา นึกถึงคุณพ่อแล้วก็แบบจำได้ว่าคุณพ่อกลัวเข็ม แล้วพอคุณพ่อพอเขาจะตรวจเลือด
ครับ
พอเจาะเข็มเข้าไปปุ๊บคุณพ่อเป็นลม
โอ้
คือแบบ
มันก็กลับมา
มันนึกถึงภาพนี้แบบ คุณพ่อตัวใหญ่ๆคุณพ่อแบบว่าใจดีอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณพ่อแบบเป็นฮีโร่ของเราอยู่ดีพอเจาะเข็มปุ๊บพ่อเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
คือมันก็กลับมาให้เราได้คิดอีก
ใช่แล้วมันก็เลยรู้สึกแบบเอาละตายละร้องไห้อีกละก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คือมันอย่างที่บอกว่าเราใช้ชีวิตของเราด้วยความ เราจะชินมากขึ้นเรื่อยๆกับการที่เราได้สูญเสียคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถามว่าความเจ็บปวดความที่เราจะทำใจเนี่ยมันคงใช้เวลาอีกนานอยู่เหมือนกันแต่ก็ทำงานทุกวัน
ครับ แต่เราก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไป
ใช่ใช่แล้วก็
แต่ว่าคนทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านก็เป็นแบบนี้เยอะแคทลองบอกท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงเพราะว่าคนที่ตกอยู่ในภาวะสูญเสีย
ค่ะ ค่ะ
บางทีงานไม่ทำบางทีไม่อยากจะทำอะไรเลยไม่ดูแลตัวเองจะทำยังไงดีให้กลับมาประคองชีวิตแบบแคทได้
ต้องทำ เราต้องทำงานเราต้องใช้ชีวิตให้ปกติให้ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าการที่เราตกลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราปล่อยตัวจริงๆมันจะตกลงไปตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราดึงตัวเองขึ้นมาไม่ได้
ครับ
มันเป็นสิ่งที่อันตรายมากมันอยู่ที่จิตใจของเราเราต้องแข็งแกร่งคือ สักวันหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องไป
ครับ
ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่พี่น้องของเราไม่ใช่ญาติคือทุกคนจริงๆเพราะฉะนั้นนี่คือ
ครับ
เรายังมีชีวิตอยู่เราใช้ชีวิตของเราให้คุ้มแล้วก็ทำให้คนที่ไปแล้วไปจากเราแล้วภูมิใจว่าเราลุกขึ้นมาได้แล้วเราก็ใช้ชีวิตของเรา
ครับ
เหมือนเดิมหรือทำให้ดีขึ้น
ครับ
หรือทำให้แบบ คือทำให้เขาภูมิใจในตัวเรา
โอ้โหผมว่า อันนี้น่าจะเก็บไว้ไม่ใช่เฉพาะแคทคนเดียวนะ ที่ปลอบประโลมแล้วก็ประคองตัวเองให้ได้ แต่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทางบ้าน
ต้องทำ
ที่ตกอยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่าตั้งตัวไม่ได้ กับการที่บางอย่างจากไปแบบกระทันหันแบบนี้
ต้องทำ มันจะเจ็บนะยอมรับมันเจ็บปวดแต่คือเราต้องสู้มัน
เวลาไหม
ต้องใช้เวลาแน่นอนประคองกันไป
ประคองกันไป แล้วเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับเหมือนกับวันนี้ก็ได้เห็นรอยยิ้มแล้วไม่ต้องเศร้าแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
นะฮะคุณพ่อดูอยู่คุณพ่อไม่อยากเห็นความเศร้านะอยากเห็นแต่เฉพาะรอยยิ้มของเรา
เย้ จริงค่ะจริง ค่ะ
อีกหนึ่งรอยยิ้มที่เป็น Talk of the Town เนื่องจากรูปร่างดีหุ่นดีนะครับ นั่นก็คือการได้ขึ้นปกหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งโดยปกติท่านผู้ชมเขาเอาเฉพาะ 17 18 19 20 ขึ้นปกนะครับ เป็นหนังสือที่หัวใหญ่มากเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างอันเซ็กซี่ เป็นยังไงบ้าง เสียงตอบรับ feedback กระหึ่มเมือง
คือครั้งเดียวในชีวิต
ครับ
แล้วเราไว้ใจ หนังสือเล่มนี้อยู่แล้ว
production ครับ
แล้วก็ช่างภาพพี่ใหญ่อมาตย์นี่คือไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
แล้วทีมงานก็น่ารักทุกคนแล้วแบบคือ บังเอิญเจอ
ครับ
แล้วเขาก็แบบแคท เนี่ยอยากจะให้มาขึ้นปกหนังสือของเรานะได้ค่ะ
คิดก่อนไหมคิดก่อนไหม
เขาก็แบบ
เขาหลังคิดสักนิดเดินอ้อมไปอ้อมมาแล้วค่อยมาตอบ
คือเขาก็แบบอ๋อเหรอคะอ๋ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะอ๋อไม่ต้องคิดเหรอคะอะไร
อ๋อ รู้ยังครับคอนเซปต์ก็จะให้เปิดตรงไหนบ้างครับ
ใช่
รู้ยังครับ
คือรู้แล้
รู้แล้ว
วแต่คือเขาก็คือเขาน่ารักมากตรงที่ว่าเขาให้ดูรูปก่อนที่จะ
เขาเรียกว่าให้ดูเขาเรียก
พิมพ์
guideline
ให้พูฟก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
proof ก่อนว่าเอาแบบนี้
ใช่
นะครับ
แล้วเขาก็บอก concept ว่าแคทอยากได้ concept แบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือบอกเขาไปประมาณนึงจริงๆแล้วนี่มันก็ไม่ใช่ตาม concept ของแคท 100%แต่ว่าก็คือมันก็จะมีความเป็นเพย์บอยอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
คือเขาก็เลยบอกว่า มาถ้าเกิดว่าก่อนที่จะส่งพิมพ์ปุ๊บเนี่ยให้มาดูรูปก่อน
ครับ
ก็เลยแบบโอเครูปนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
ไว้ใจ ครับแต่ feedback ออกมา
feedback
ด
ดีีอะค่ะดีมาก
คนไม่ได้มองขอโทษต้องพูดกันตรงๆคนไม่ได้มองแบบ dirty หรือดูน่าเกลียดหรืออนาจารแต่ว่าน้อยคนที่ถ่ายแล้วดูเซ็กซี่
ไม่โป๊ ใช่ ค่ะ สปอร์ต
นะครับแต่ดูเป็น star
ค่ะ
นะครับมีโอกาสอีกไหมครับเล่มอื่นอีกอะไรอีกเพราะว่าหุ่นเหินยังเป๊ะอยู่นะฮะเดี๋ยวไปเดินข้างหน้าปั๊บเดี๋ยวจะมีนะฮะหนังสือมาอีกถ่ายไหม
คงไม่ นั่น คงไม่อะ
ไอ้
คือแบบว่าจริงๆอยาก
ทำไมอะครับหุ่นดีมาก
มันมีความรู้สึกว่ามันอยากจะให้เป็นแบบครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็
จริงเหรอครับ
จริง <laughs> อนาค
อย่าเพิ่งบอก ให้ตอบใหม่อย่าเพิ่งบอกว่าไม่นะ
ตก็คือตอนนี้เนี่ยคือยังอะค่ะยังไม่ใช่
เอาปีนี้ไม่แล้วกันนะปีหน้าว่ากันใหม่
ยัง มา คืออยากเก็บไว้แบบในยามแบบว่าในยามแก่แล้วอะไรอย่างว่าเนี่ยหลานโอ้ยดูสิยายเคยถ่ายอย่างนี้อะไร
เดี๋ยวมีเล่มอื่นให้เก็บอีก ลำบากไหมกับการที่ต้องฟิตตัวเองให้หุ่นเราเป๊ะแบบนี้ตลอดเวลา
ต้อง
ต้องขอถามเรื่องหุ่นอีกแหละ
มีวินัยจริงๆต้องมีวินัย
เพราะ
ต้องขยัน
ต้องทรมาน
ทร <laughs> ไม่ถึงกับทรมานหรอกค่ะแต่คือ
ส่วนมาก ผู้หญิงจะสับสนเรื่องนี้
ค่ะ
หุ่นจะดีต้องไม่กินอาหาร
ไม่ใช่
อยากให้แคทอธิบายจุดนี้หน่อยเพราะหลายๆคนไปใช้วิธีแบบนี้หมดแล้ว
ผิดมากเพราะว่า
ยังไงดีครับ
ร่างกายของเรานี่คือต้องการสารอาหารตลอดเวลาแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทานอาหาร มันไม่ใช่แค่ผอมลงมันจะแห้งเหี่ยวไปเลยค่ะคือมันจะมีอายุมากขึ้นเร็วเร็วขึ้นเยอะเลยถ้าเราไม่ทาน
เซลล์ก็จะตายไปนะ
มันก็จะตายไปเพราะว่ามันไม่มีสารอาหารที่จะคอยฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นนี่คือ
ครับ
ทานสามมื้อไม่ทานสามมื้อ
ทานครบ
ทานแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็น
เลือกอาหารไหม
เลือกค่ะ
อะไรที่ไม่ควรทาน
คือจะหลีกเลี่ยงของทอดของมันกะทิของหวาน
ครับ
ผลไม้จะไม่ค่อยทานเท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
ถ้าเราทานมากๆความหวานมันจะทำให้เราหิว
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่มันจะทำให้เราอยาก ทานอาหารเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่คือถ้าเกิดว่าหิวก็จะทานแบบพวกถั่วพวกวอลนัทพวกอะไรอย่างเงี้ยหรืออัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเป็นโปรตีนด
หรือกล้วี
นะครับ
ยใช่
นี่คือวินัยที่ต้องทำตลอด
มากแล้วต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพราะว่าการที่เราอดนอนมากๆมันก็จะทำให้เราน้ำหนักขึ้นได้เหมือนกัน
ครับ อันนี้หลายคนสงสัย
ใช่
ทำไมฮะอดนอนแล้วน้ำหนักจะขึ้น
คือมันจะหิวตลอดเว้ย
พี่ก็เป็นคืนไหนนอนดึกนะ
นอนดึก
มีความรู้สึกมันอยากกินอะไรสักนิดก่อนนอนตลกไหม
ทานดึก ใช่นี่ไงคะใช่เป็น
แล้วก็ไปคว้ามากินจริงๆด้วยตีมือตัวเองก็ไม่ทันแล้วกินเข้าไปแล้วไงดิทีนี้พอกินปั๊บจะนอนก็อึดอัดแล้วตื่นมาเหมือนย่อยไม่เสร็จอีก
ใช่ ด้วย metabolism ของเราด้วยระบบเผาผลาญมันจะไม่ทำงานมันจะทำงาน
อ๋อถูกต้อง ครับ
ช้าลงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พักผ่อนเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วกลายเป็นของเหลืออีก
ใช่ค่ะมันก็จะทำให้เราอ้วนขึ้นแล้วก็
นะครับ
คือแคทจะเป็นคนที่แพ้ช็อกโกแลต
ครับ
คือเจอช็อกโกแลตเราต้องทาน
<laughs>
คือจริงๆคือเป็นคนที่แบบ love ช็อกโกแลตมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเห็นขอคำเดียวหรืออะไรที่ชอบแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ควรขอแค่คำเดียวให้หายอยาก
ไม่ไหวนะครับ ครับ ให้รู้รสชาติ
ใช่ค่ะ
แล้วใครที่เหลือใครจะเอาไปรีบๆเอาไปซะ
ใครจะเอาไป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 เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือสิ่งที่มีวินัยนะครับสำหรับแคทจึงทำให้รูปร่างดีขนาดนี้และเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนในวงการบันเทิงที่ขายดีผลงานในปัจจุบันหรือในอนาคตที่เราจะได้เห็นมีอะไรบ้างครับผลงานเพลงล่ะทุกคนก็ยังรอนะ
ผลงานเพลง เยอะมาก
กำลังรอท่าเต้นอยู่
อุ้ย
<laughs> มีโอกาสไหม
ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้แคทมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ
<laughs>
แล้วก็ยังอยู่กันแบบแน่นๆจริงๆเลยค่ะ
ในสายตา
ไม่ได้มองขอโทษต้องพูดกันตรงๆคนไม่ได้มองแบบ dirty หรือดูน่าเกลียดหรืออนาจารแต่ว่าน้อยคนที่ถ่ายแล้วดูเซ็กซี่
มาก ไม่โป๊ ใช่ ค่ะ สปอร์ต
นะครับแต่ดูเป็น
<laughs>
star
ค่ะ
นะครับมีโอกาสอีกไหมครับเล่มอื่นอีกอะไรอีกเพราะว่าหุ่นเหินยังเป๊ะอยู่นะฮะเดี๋ยวไปเดินข้างหน้าปั๊บเดี๋ยวจะมีนะฮะหนังสือมาอีกถ่ายไหม
คงไม่ นั่น คงไม่อะ
ไอ้ <laughs>
คือแบบว่าจริงๆอยาก
ทำไมอะครับหุ่นดีมาก
มันมีความรู้สึกว่ามันอยากจะให้เป็นแบบครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็
จริงเหรอครับ
จริง <laughs> อนาคต
อย่าเพิ่งบอก ให้ตอบใหม่อย่าเพิ่งบอกว่าไม่นะ
<laughs> อนาคตก็คือตอนนี้เนี่ยคือยังอะค่ะยังไม่ใช่
เอาปีนี้ไม่แล้วกันนะปีหน้าว่ากันใหม่
ยัง มา
<laughs>
คืออยากเก็บไว้แบบในยามแบบว่าในยามแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยหลานโอ้ยดูสิยายเคยถ่ายอย่างนี้อะไร
เดี๋ยวมีเล่มอื่นให้เก็บอีก <laughs> ลำบากไหมกับการที่ต้องฟิตตัวเองให้หุ่นเราเป๊ะแบบนี้ตลอดเวลา
ต
ต้องขอ้ถามเรื่องหุ่นอีกแหละ
องมีวินัยจริงๆต้องมีวินัย
เพราะ
ต้องขยัน
ต้องทรมาน
ทร <laughs> ไม่ถึงกับทรมานหรอกค่ะแต่คือ
ส่วนมาก ผู้หญิงจะสับสนเรื่องนี้
ค่ะ
หุ่นจะดีต้องไม่กินอาหาร
ไม่ใช่
อยากให้แคทอธิบายจุดนี้หน่อยเพราะหลายๆคนไปใช้วิธีแบบนี้หมดแล้ว
ผิดมากเพราะว่า
ยังไงดีครับ
ร่างกายของเรานี่คือต้องการสารอาหารตลอดเวลาแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทานอาหาร มันไม่ใช่แค่ผอมลงมันจะแห้งเหี่ยวไปเลยค่ะคือมันจะมีอายุมากขึ้นเร็วเร็วขึ้นเยอะเลยถ้าเราไม่ทาน
เซลล์ก็จะตายไปนะ
มันก็จะตายไป
Pearl Cruise
แต่ว่าความทุกข์อย่างครั้งที่ผ่านมาก็เป็นความทุกข์ส่วนตัวนะครับเรื่องคุณพ่อเราคงไม่ได้ถามถึงรายละเอียดแล้วเพราะอยากให้แคทมีรอยยิ้มมากกว่า
ค่ะ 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 <laughs>
รู้ว่าช่วงนั้นแย่มากแต่ณขณะนี้ต้องบอกว่าลุกขึ้นยืนได้แล้วนะครับนะฮะมีวิธีอะไรในการทำใจหรือมองไปข้างหน้าให้ประสบความสำเร็จได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ <coughs> คือจนถึงทุกวันนี้บางวันแคทก็ร้องไห้
ครับ
อย่างแปลกมากเลยคือเมื่อไม่กี่วันนี้เองแคท ก็ถ่ายละครแล้วก็ ต้องเป็นพยาบาล
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือแคทแค่เห็น
ก็เลยไปนึกถึงคุณพ่ออีก
เข็มฉีดยา นึกถึงคุณพ่อแล้วก็แบบจำได้ว่าคุณพ่อกลัวเข็ม แล้วพอคุณพ่อพอเขาจะ ตรวจเลือด
ครับ
พอเจาะเข็มเข้าไปปุ๊บคุณพ่อเป็นลม
โอ้
คือแบบ
มันก็กลับมา
มันนึกถึงภาพนี้แบบ คุณพ่อตัวใหญ่ๆคุณพ่อแบบว่าใจดีอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณพ่อแบบเป็นฮีโร่ของเราอยู่ดีพอเจาะเข็มปุ๊บพ่อเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
คือมันก็กลับมาให้เราได้คิดอีก
ใช่แล้วมันก็เลยรู้สึกแบบเอาละตายละร้องไห้อีกละก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คือมันอย่างที่บอกว่าเราใช้ชีวิตของเราด้วยความ เราจะชินมากขึ้นเรื่อยๆกับการที่เราได้สูญเสียคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถามว่าความเจ็บปวดความที่เราจะทำใจเนี่ยมันคงใช้เวลาอีกนานอยู่เหมือนกันแต่ก็
ครับ แต่เราก็ต้อง
ทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ บอกเขาไปประมาณนึงจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ตามคอนเซปต์ของแคท 100%แต่ว่าก็คือมันก็จะมีความเป็นเพย์บอยอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ ครับ
คือเขาก็เลยแบบว่า มาถ้าเกิดว่าก่อนที่จะส่งพิมพ์ปุ๊บเนี่ยให้มาดูรูปก่อน
ครับ
ก็เลยแบบโอเคอ่ะรูปนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
ไว้ใจ ครับแต่ feedback ออกมา
feedback
ด
ดีีอะค่ะดีมาก
คนไม่ได้มองขอโทษต้องพูดกันตรงๆคนไม่ได้มองแบบ dirty หรือดูน่าเกลียดหรืออนาจารแต่ว่าน้อยคนที่ถ่ายแล้วดูเซ็กซี่
ไม่โป๊ ใช่ ค่ะ สปอร์ต
นะครับแต่ดูเป็น star
ค่ะ
นะครับมีโอกาสอีกไหมครับเล่มอื่นอีกอะไรอีกเพราะว่าหุ่นเหินยังเป๊ะอยู่นะฮะเดี๋ยวไปเดินข้างหน้าปั๊บเดี๋ยวจะมีนะฮะหนังสือมาอีกถ่ายไหม
คงไม่อะ นั่น คงไม่อะ
ไอ้
คือแบบว่าจริงๆอยาก
ทำไมอะครับหุ่นดีมาก
มันมีความรู้สึกว่ามันอยากจะให้เป็นแบบครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็
จริงเหรอครับ
จริง <laughs> อนาค
อย่าเพิ่งบอก ให้ตอบใหม่อย่าเพิ่งบอกว่าไม่นะ
ตก็คือตอนนี้เนี่ยคือยังอะค่ะยังไม่ใช่
เอาปีนี้ไม่แล้วกันนะปีหน้าว่ากันใหม่
ยัง มา <laughs> คืออยากเก็บไว้แบบในยามแบบว่าในยามแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยหลานโอ้ยดูสิยายเคยถ่ายอย่างนี้อะไร
เดี๋ยวมีเล่มอื่นให้เก็บอีก ลำบากไหมกับการที่ต้องฟิตตัวเองให้หุ่นเราเป๊ะแบบนี้ตลอดเวลา ต้องขอถามเรื่องหุ่นอีกแหละ
ต้องมีวินัยจริง